สวัสดีค่ะ เด็กๆนวดให้พ่อจ๋านะคะ
ถ่ายแต่คลิปแม่นะ
เอาก็ถ่ายไว้ให้เด็กๆดูตอนโตขึ้นไง โตขึ้นจะได้รู้ว่าตัวเองเก่งแค่ไหน
แม่ต้องมีสัตว์ ด้วย
นะคะ อันนี้นวดฟรีหรือนวดอะไรคะเนี่ย
นวดเงิน10 บาท
<laughs> เอาเงิน10 บาทไปทำอะไรคะ
เอาไปซื้อปืนฉีดน้ำ
เก็บไว้ ซื้อปืนฉีดน้ำใช่ไหม
เพื่อมาเล่นกับพี่ป้อง
เล่นสงกรานต์กันใช่ไหมคะ
เอาไปเล่นบ้านพี่โฟ
ค่ะ
โอ้ยดูนะไอ้ฉีดน้ำฉีดผีก็ได้ล้างรถ
นวดให้พ่อจ๋ากับแม่จ๋า
แม่จ๋าเสร็จแล้ว
เลย ใช่
เอานวดให้แม่เจอแล้วเหรอ
เพิ่มพลังหน่อย
แล้วก็รถ
เพิ่มพลังอะไรตอนนอนไง
เพิ่มพลังหน่อย
โอ้เด็กน้อยมามุมหอมมา
คอยดูหน้าบ้านเราเปลี่ยนใจว่า
แม่แม่แม่
พี่อีฟ9 ขวบค่ะ พี่ไอ7 ขวบค่ะ น้องอัน5 ขวบค่ะ วันนี้วันที่ 5 เมษายน 2564นวดต่อ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เก็บไว้ให้เด็กดูตอนโตนะคะสามพี่น้องตัวอ่อนนวดให้พ่อจ๋าแม่จ๋า
ฉันฆ่าฉัน ให้ตายดีกว่าตื้อดื้อ ดื้อ ตื้อตื้อ
ดูบางคนลีลาโห พี่ไอนี่
วัน แม่น้องลีลาแล้วแบบ
วันเป็น
พี่มีติ๊บพิเศษไง ใครทำดีก็มีติ๊บพิเศษไง
วันเพ็ญ แม่จ๋าแม่จ๋าวันเพ็ญแม่ไม่ดูหนูเลย
วันเพ็ญเดือนมหาทัพติโกเทวดาติชิง
วันนี้ ก็
<laughs>
แม่ดูนี่นะกาลงหนึ่งครั้ง
โอเค
รถดับเพลิง
บ๊ายบายค่ะ
กาลง